กราบนมัสการหลวงตา หลวงปู่แล้วก็ครูบาเจ้าค่ะเข้าใจเจ้าค่ะ
มันไม่ยากครับพิจารณากายความตายเนี่ยมันไม่ต้องมาหาครูบาอาจารย์บ่อยๆหรอกเราอยู่ไหนก็พิจารณาได้มันมีให้พิจารณาได้ตลอดใน YouTube แล้วก็พิมพ์เข้าไป พิมพ์ว่าอสุภกรรมฐานมรณสติมันความตายเน่าเปื่อยผุพังแล้วก็ดูซ้ำซ้ำซ้ำ ตอนระหว่างหลวงตาพิจารณาอยู่ก็ ดูภาพประกอบนะ ดูภาพอสุภกรรมฐานมรณสติตายเน่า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 นะ ซ้ำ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 ทั้งวันดูเรื่อยๆเปิดดูเรื่อยๆแล้วเราก็พิจารณาด้วยแล้วก็เปิดดูเรื่อยๆมันติดตาติดใจไปเอง ภาพที่ติดตาติดใจมันปรากฏว่าเป็นภาพที่เน่าขึ้นอืดหนอน ชัยออกมาตามร่างกายไทยออกปากถลนตาใจตาใจหูใจตาออกมาเขียวไปหมดเลยในภาพ ในเพลงภาพในเพลง ของปานธนพร ที่เรื่องอะไรตราบลมหายใจสุดท้ายป่ะ อันนั้นก็มี ภาพว่านั้นเอามาพิจารณาได้ แต่มันเป็นภาพที่แต่งเรารู้ว่าแต่งมันก็เลยไม่ค่อยปลงปล่อยวางแต่เราไปดูภาพคนตายจริงๆโอ้โหมันเน่าแบบนั้นนะอืด แล้วก็ดูเนี่ยเราก็ดูภาพตายในลักษณะท่าทางต่างแต่ปรากฏว่าภาพที่มันมาติดตาติดใจเวลาเดินกลางคืนเนี่ยกลายเป็นภาพที่เน่า เน่าแล้วก็เราก็สุดท้ายก็มาให้ยังไงสุดท้ายก็ให้มันลงที่ตัวเราก็ต้องเป็นอย่างนี้เราก็ต้องเป็นอย่างนี้เราก็ต้องเป็นอย่างนี้ ไม่อาจเป็นอย่างอื่นไปได้ต้องลงที่ตัวเราเสมอ เข้าใจไหม ต้องต่อเนื่องจริงๆนะแล้วก็ มันจะแก้พวกที่เห็นจิตแล้วก็ว่างเปล่าเห็นจิตแล้วก็ว่างเปล่าอันนั้น20 ปี30 ปีตายไปกี่ชาติก็ไม่ไปยังไง เห็นจิตแล้วว่างเปล่าเห็นจิตแล้วว่างเปล่าเนี่ยมันไม่ไปยังไงนะมันไม่ระเบิดโลกธาตุไม่ปลงไปวางได้หรอก มันก็เลยกลายเป็นแต่มโน มโนเห็นจิตไม่กี่ทีว่างเห็นจิตเกิดดับไม่กี่ทีว่างเปล่าอันนี้มันปฏิบัติไปกี่ชาติกี่อสงไขยไม่ไปยังไงแล้วแบบนั้นนะ มันยึดมั่นถือมั่น มันไม่ใช่ไปยึดมั่นถือมั่นมันยึดมั่นถือมั่นมันไปต้องการจุดจบคือความว่างเปล่า แล้วก็ตัวเองก็ไม่รู้ว่าตัวเองยึดมั่นถือมั่นปฏิบัติในความยึดมั่นถือมั่น มันต้องเป็นความจริงมันระเบิดโลกธาตุมันก็ระเบิดจริงๆเลยระเบิดออกจากข้างในระเบิดจริงๆ เนาะ คนอื่นว่าไง มันจะแก้ได้หมดเนี่ยสี่คนเนี่ยนั่งเนี่ยถ้าทำแบบนี้จริงๆมันแก้ได้หมดเลยแก้ทางจิตได้หมดเลยที่เป็นเนี่ย
ขอโอกาสเจ้าค่ะหลวงตาก็พอเมื่อคืนก็ไปเดินจงกรมก็พิจารณาก็สติก็กลับมา แต่ว่าเมื่อคืนนี้เดินก็เหมือนที่หลวงตาบอกว่าก็คือไปกราบขอพ่อแม่ครูอาจารย์ให้ท่านช่วยชี้แนะค่ะท่านก็บอกว่าให้อดทนแล้วก็พิจารณาต่อเนื่องไม่ขาดสาย แล้วตอนที่เดินพิจารณาก็ความตายก็เหมือนที่หลวงตาบอกคือกลิ่นมาช่วย มันเดินเหม็นมากตรงศาลาเล็กเราก็บอกว่าเอ๊ะหรือว่าท่อระบายน้ำเสียกลิ่นพอเดินไปลงครัวไม่มีกลิ่น แต่มาเดินวนในศาลาแล้วกลิ่นก็มาแบบ
นั่นแหละเขาจะมาช่วยประกอบฉากให้
คือได้บรรยากาศมากเลยค่ะหลวงตาเจ้าค่ะก็ทีนี้แต่ว่าเหมือนกับว่า มันมีความรู้ขึ้นมาเหมือนกับว่า พิจารณากายเนี่ย40กรรมฐานมันรวมอยู่ในนั้นเลยอะเจ้าค่ะหลวงตา
ใช่ใช่
แล้วเหมือนหนูตอนพิจารณาถอด เลาะหนังออกเนี้ยค่ะมันจะเห็น ไขมันสีเหลืองๆแล้วก็เลือดเนี้ยภาพมันไปจ่อที่เลือดสีแดงสดแล้วก็ถามว่า ทำไมมันคืออะไรเขาบอกว่าก็กสิณสีไงดูให้ชัดๆก็เลยเอ้า ก็ไล่ไปเอากสิณสีที่อยู่ในกายแดงก็คือเลือดเหลืองก็คือไขมัน สีพอมันเริ่มเน่ามันก็เป็นสีเขียวคล้ำ แล้วก็ทะลุไปถึงกระดูกที่มันก็กลายเป็นสีขาว เขาก็บอกว่าเนี่ยพิจารณากายคือมันรวมหมดเลย40กรรมฐานไล่มาหมดเลยศพลักษณะตั้งแต่เริ่มตายจนถึงไล่ไปจนเน่าเนี่ยมันก็อยู่ในกสิณแต่ละอันหมดเลยเจ้าค่ะ แล้วทีนี้มันเหมือนกับว่า พิจารณาไปจนถึงร่างกายระเบิดมันก็กลายเป็นอากาศธาตุซึ่งก็เป็นกสิณอากาศ แล้วมันก็เหลือจิตเกิดดับที่เป็นแสงอันนั้นน่ะก็คือกสิณแสงที่ดูแล้วว่าเอ้าไม่ใช่แสงที่เขาดูดวงอาทิตย์หรือไม่ใช่เขาบอกให้ดูจิตนั่นแหละเกิดดับ มันก็คือแสงที่เกิดดับก็คือปัญญา ที่มันออกมาจากนั้นน่ะ คือตัวที่เป็นมายาเจ้าค่ะหลวงตา แล้วมันเหมือนมันเชื่อมต่อไปถึงที่ว่าหลวงตาบอกว่าพวกฌานที่เป็น ไปถึง อรูปฌานอะไรที่มันเป็นความว่างคือมันจะแยกกันพอถ้าไปวิปัสสนาก็คือเห็นตรงเนี้ยก็คือจบแต่ถ้าเราไปจ่อตรงนั้นก็จะกลายเป็นฌานระดับต่างๆขึ้นไปอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ มันก็ปั๊มก็
ถูกแล้วนั่นแน่มัน คือการพิจารณาร่างกายพิจารณากายคตาสติพิจารณาสุภกรรมฐานมรณสติเนี่ยมันกสิณ40นี่ ในกรรมฐานที่อยู่ในพระไตรปิฎกมันรวมอยู่ในนี้หมดเลยอยู่ในร่างกายเนี่ย พอพิจารณากาย พิจารณากาย พอพิจารณากายมันก็กายา กตาสติ แล้วก็เนี่ย ที่เราบอกว่าร่างกายมันตายเน่าเปื่อยผุพังเห็นดินดินมันก็พอสลายเป็นดินมันก็จะเห็นดินชัดก็สำเร็จกสิณดิน แล้วก็น้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำลายน้ำปัสสาวะเห็นน้ำในร่างกายเราเห็นน้ำชัดมันก็จะ เรียกกสิณน้ำ กสิณลมกสิณลมกสิณไฟกสิณอากาศเราก็จะเห็นอยู่ในนั้นในร่างกายเรานี่แหละ เห็นในร่างกายเราก็เห็นกสิณแสงสีมันก็อยู่ในร่างกายเราเนี่ยสีเขียวสีแดงเวลามันขึ้นอืดเน่าเขียว แล้วก็เหลืองเห็นไหมแล้วก็น้ำเลือดแดงเนี่ยขาว ขาวเนี่ยมันก็อยู่สีมันทั้งหมดมันอยู่ในร่างกายเราในจิตมันก็มีสี ในร่างกายก็มีสีเราก็เห็นสีในกายเราเห็นสีในจิตต่อไปเรา เกิดอภิญญาญาณเนี่ยเกิดอภิญญาทั้งจิต ต่างๆอะไรเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นภาพสีเห็นโทรทัศน์เห็นอะไรก็จะเห็นเป็นภาพสีเป็นโทรทัศน์สีแต่ถ้าเราไม่เห็นสีเนี่ยมันจะเป็นเห็นแต่ขาวดำภาพขาวดำ นั้นการที่เราเห็น กสิณ40เห็นดินน้ำลมไฟเห็นสีแดงสีเขียวสีเหลือง ก็คือในร่างกายเราทั้งหมดเนี่ยเขียวก็อืดเขียวแล้วก็น้ำเหลืองไหลน้ำเหลืองเห็นขาว นี่ พวกน้ำปัสสาวะอะไร น้ำลายน้ำในร่างกายเราที่มันดื่มออกไปก็เป็นน้ำในร่างกายเราเนี่ยเป็นสีขาว แม้แต่ในสีของจิตก็เป็นสี เราก็เห็นว่าในสีของจิตก็เป็นสี แล้วเสร็จแล้วก็จะเห็นความคิดเห็นความคิดเห็นอารมณ์ของตัวเราเองเห็นคนอื่นได้ชัดเจนแล้วก็เห็น เนี่ยที่เราเห็นแสงสีในจิตได้แล้วสุดท้ายก็ไปเห็นธรรมชาติของจิต ธรรมชาติของกายธรรมชาติของจิตมันจะเห็นชัดมากนะเนี่ยเราเห็นจิตเดิมแท้เราเห็นจิตเดิมแท้จิตเกิดดับเกิดดับเกิดดับจะเห็นจิตเป็นภาพนะ เห็นจิตเป็นภาพเป็นแสงเหมือนเห็นจิตเกิดดับโดยที่ไม่ได้เกิดดับในตัวหรอกเพราะว่าร่างกายมันระเบิดทิ้งไปแล้วมันก็เหลือแต่ความว่าง เป็นอากาศธาตุเดินไปไหนไม่รู้สึกมีตัวหรอกไปชั่งน้ำหนักก็ถึงจะมีแต่ลงจากกิโลลงมาเนี่ย ลงจากกิโลที่ชั่งมาเหมือนเป็นเหมือนอากาศลอยไปเลย เหมือนเป็นอากาศธาตุลอยไป แล้วก็ ไม่มีน้ำหนักนะแล้วร่างกายก็ไม่มีเหมือนคนหายตัวได้ ทั้งเป็นอย่างนี้ตลอดเลยตลอดเวลาเลย จะไม่มีตัวเลยแล้วก็ไม่มีน้ำหนักแล้วก็ตอนนี้พอไม่มีตัวไม่มีน้ำหนักมันง่ายแล้วเพราะว่าไม่มีร่างกายมาบังจิต ก็เลยเห็นจิตเนี่ยมันเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองเหมือนแสงหิ่งห้อยบ้างเหมือนต่อมน้ำบ้างเหมือนพยับแดดบ้างแล้วแต่ว่าอุปนิสัยวาสนา มันเห็นเองนะโดยไม่มีคนไปดูหรอก มันเห็นจิตเกิดดับเองโดยไม่มีคนไปดู มันคือว่ามันนั่นแล้วไงร่างกายมันแตกระเบิดไปหมดแล้วไม่เหลืออะไรเป็นความว่างเป็นอากาศธาตุไปแล้วมันก็เลยไม่มีอะไรมาขวางจิตแล้วมันเหมือนกับไอ้ตัวเราเนี่ยขันธ์ห้าเนี่ยร่างกายเราเนี่ยมันยังที่เราพิจารณาไม่ขาดเนี่ยมันมาขวางจิตมองเห็นจิตไม่ชัดเพราะไม่มีกายแล้วมันเห็นจิตเกิดดับมันแสงหิ่งห้อยมันเหมือนพยับแดดมันต่อมน้ำเลยมันเห็นเองเลยแล้วก็จิตมันเห็นเองแล้วมันสรุปเองว่าตอนมันเห็นไม่นานอ่ะ ไม่หลวงตาพิจารณากายมา2 เดือนครึ่งเห็นจิตเกิดดับอีกประมาณแค่2 สัปดาห์2 สัปดาห์ เห็นจิตเกิดดับเกิดดับมันก็โผล่ขึ้นมาเลยว่าจิตก็ไม่เที่ยงจิตก็ไม่เที่ยงจิตก็ไม่เที่ยงกันนั่นแหละมันเหมือนข้างในมันปั่นป่วนโลกธาตุไปตอนนี้ เหมือนโลกธาตุมันปั่นป่วนระเบิด แล้วสุดท้ายมันก็หยุดปรุงแต่ง เหมือนโลกธาตุภายในภายนอกหยุดของมันเนี่ยหยุดปรุงแต่ง ไปเลย แล้วก็เหมือนโลกธาตุมันดับไปเลย ทั้งภายในภายนอกนั่นแหละ มันถึงจะเกิดอะไรขึ้นอีกต่อจากนั้นตามมา อันนี้เราพิจารณาเนี้ยมันเป็นทางของพุทธเจ้าของพระริยเจ้าทั้งหลาย เพราะฉะนั้นกสิณ40เนี่ยถูกแล้วที่เราอยู่เนี่ยมันอยู่ในร่างกายเรานี่แน่ ตอนนั้นน่ะหลวงปู่พรหมเจรปัญโยเนี่ย ท่านบุญวาสนาบารมีท่านสร้างมาไว้มากแล้วก็กำลังจะนิพพานในคืนนั้น ท่านปลงปล่อยวางหลวงปู่มั่นภูริโตพระแม่ครูบาอาจารย์ใหญ่ท่านอยู่คนละจังหวัด แต่ท่านรู้ว่า หลวงปู่พรหมจะบรรลุนิพพานแล้วในคืนนี้ ท่านก็ส่งกระแสเสียงมาเลยทางไกลว่าท่านพรหมอย่าเพิ่งบรรลุนิพพานตอนนี้ ให้พิจารณากายให้ละเอียดให้ละเอียด ชัดเจนหมดเลยเนี่ยม้างกายให้ละเอียดชัดเจน อย่าเร่งนิพพานตอนอย่านิพพานคืนนี้ให้ ยืดออกเวลาออกไปอีกให้พิจารณากายให้ละเอียดทุกแง่มุม แล้วท่านจะมีเนี่ยมี อภิญญาญาณครบหมดเลย ครบจะมีทั้งอภิญญาญาณมีทั้งปฏิสัมภิทาญาณจะสอนคนได้มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย จะช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นได้เยอะ แต่หลวงปู่พรหมท่าน เห็นว่ามันจะเสียเวลา ท่านก็นิพพานคืนนั้นเลยแล้วก็ พอท่านนิพพานแล้วมันก็เลย สอนลูกศิษย์ไม่ค่อยได้เพราะว่าท่านไม่มีจิตรู้จิตเห็น ไม่มีเจโตแล้วก็ไม่มีปฏิสัมภิทาญาณไม่แตกฉานเชี่ยวชาญในอรรถพยัญชนะในการสอนปฏิไวยพิปฏิภาณ ไม่สำเร็จปฏิสัมภิทาญาณแต่ถ้าท่านน่ะ พิจารณากายให้ละเอียดแบบนี้ท่านก็จะมีครบเครื่องเลย เหมือนหลวงปู่มั่นไว้โตพระแม่ครูอาจารย์ใหญ่ท่านจะครบเครื่องเพราะท่านพิจารณา กายอย่างเงี้ยแตกละเอียดแยกแยะชัดเจนมากเนี่ยหลวงตาก็พิจารณากายแบบนี้มาก่อนอันนี้พวกนี้มันเกิดขึ้นเองนะโดยไม่ต้องมานั่งทำฌานหรอก เพราะว่ามันไอ้อุกานิมิตปฏิภาณนิมิตมันเป็นกสิณของฌานอยู่แล้ว แล้วก็ศีล40ที่เราว่าเห็นอยู่ในร่างกายพอเราชัดอ่ะมันกลายมันทำฌานมาโดยปริยายอยู่แล้วเพราะมันเป็นอุกานิมิตปฏิภาณนิมิตมันเป็นกสิณอยู่แล้ว แล้วเป็นกสิณอยู่แล้วมันก็ แล้วตอนที่มันเห็นเป็นอากาศมันว่างไปแล้วเนี่ยพอมันเป็นฌานไปถึงวิตกวิจารดับไปเกิดปิติปิติดับไปเกิดสุขสุขดับไปเกิดอุเบกขาเป็นเอกคตาจิตเนี่ยในฌานที่1ที่2ที่3ที่4ที่เรียกว่าปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตตฌานฌานที่4เนี่ยไปจบลงที่รูปฌาน4ก็คือจะ อุเบกขาฌานหรือเรียกว่า เป็นจิตไม่สุขไม่ทุกข์ นิ่งสงบเงียบสงัดเหมือนจระเข้กบดาน แต่ว่างเปล่าเหมือนดังท้องฟ้า แล้วก็สว่างไสวเหมือนดังดวงอาทิตย์ดวงจันทร์วันเพ็ญ15 ค่ำ เนี่ยมันก็เป็นนิ่งเงียบอยู่นั่นแหละแล้วก็พอจะต่อจากนั้นมันก็เป็นอากาศเพราะเรา ได้เห็นอากาศในช่องว่างในร่างกายเราเนี่ยแล้วเนี่ยมันไม่มีกายมันก็เป็นอากาศเพราะอากาศก็เข้ากสิณอากาสานัญจายตนะอากาศไปเลยอากาศธาตุเสร็จแล้วก็ วิญญาณัญจายตนะ เห็นไม่มีกายไปถึงจิตที่เกิดดับ ก็ไปวิญญาณัญจายตนะเห็นจิตเกิดดับในความว่างในธรรมชาติก็เป็นวิญญาณัญจายตนะจิตเกิดดับเกิดดับสิ้นยึดถือจิตก็เป็นความว่าง ก็เป็นความว่างหมดไม่มีทั้งกายและจิตเหลือแต่ความว่าง เป็นอากินจัญญายตนะ ไม่ใช่เป็นมโนภาพที่เราไปดูอย่างนั้นนะหลายคนที่ปฏิบัตินิพพานปลอมคือ ไปเอาความว่างไว้ข้างหน้าเอาความว่างไว้ในความรู้สึกแล้วเอาตัวเราไปดูความว่างไปรู้ความว่างอันนี้ไม่ใช่นะคือมันไม่มีคนดู มันเป็นอย่างนั้นไปเลยมันเหลือแต่อย่างนั้นไม่มีคนไปดูอีกทีนึง มันมีแต่ความว่างก็ว่างไปเลยอย่างเช่นร่างกายเราตายเน่าก็เน่าไปเลยไม่มีตัวเราไปดูความเน่า แล้วก็พอ มันร่างกายมันระเบิดไปมันก็ระเบิดไปเหลือไม่เหลือตัวตนก็เป็นอากาศ เป็นอากาศมันก็เป็นอากาศไปเลยไม่ใช่ว่ามีตัวเราไปดูอากาศนะคือเป็นอากาศไปเลยเป็นอากาศไปเลยแล้วก็จิตเกิดดับเกิดดับเกิดดับมันแสงหิ่งห้อย มันก็เป็นแต่จิตเกิดดับไปเลยมันแสงหิ่งห้อยมันต่อมน้ำเหมือนพยับแดดมันเป็นอย่างนั้นอย่างหนึ่งอย่างเดียวอย่างเดียวอย่างเดียวโดยไม่มีคนดูอีก ไม่มีคนไปดูสิ่งนั้น แล้วก็พอมาถึงจิตเกิดดับเสร็จแล้วก็ไม่เหลือจิตเกิดดับกายก็ไม่เหลือแล้วจิตก็ไม่เหลือแล้ว ตอนที่มันเห็น ร่างกายมันระเบิดไปมันก็เป็นอากาสานัญจายตนะแล้วก็เห็นจิตเกิดดับเกิดดับแล้วก็จิตก็ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ก็กลายเป็น วิญญาณัญจายตนะ แล้วก็สุดท้ายทั้งกายและจิตก็ไม่เหลือเหลือแต่ความว่างเปล่าไม่มีทั้งกายและจิตมันเหลือแต่หนึ่งเดียวนะไม่มีคนไปดูความว่างอีกเหลือเป็นความว่างไปเลยเป็นอากินจัญญายตนะแล้วก็อธิษฐานจิตให้อยู่ในอย่างเงี้ยอยู่ในสภาวะอย่างเงี้ย ไป3 วัน 5 วัน 7 วัน ไม่กินไม่ขับถ่ายไม่อะไรไม่หายใจด้วย เนี่ย ก็อยู่ได้ไม่ตาย ไม่มีไอ้เวทขันธ์ห้าไม่ทำงานแล้วนะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่ทำงานแล้วนิ่งอยู่กันเนี่ยไม่ตายนะเนี่ย แล้วก็อยู่ในนั้นอยู่อย่างนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเข้าเวท ในวัฏสัญญานาสัญญายตนะเป็นฌานที่8คือถ้าเราจะเข้าก็ได้คือถ้าเราไม่ ถ้าพิจารณาไปถึงตรงนั้นเนี่ยไปถึงฌานที่8ก็ได้ในว่าสัญญายาสัญญาจนะแล้วเราก็รู้ตัวอยู่เนี่ยว่าเข้าฌานไปเรื่อยรู้ตัวอยู่มันไม่ใช่ไม่รู้ตัวไอ้ความรู้ตัวเนี่ยมันรู้ตัวอยู่มันจึงรู้ว่ามันเข้าฌานไปเรื่อยๆแล้วก็ไปถึงตรงนั้นแล้วมันถอนออกมามันก็เริ่มปรุงแต่ง ถอนออกมามันตามกำหนดเวลาที่กำหนดไว้มันก็จะถอนออกมาเองเราถอนออกมาก่อนกำหนดไม่ได้นะมันจะถอนออกมาเอง พอมันถอนออกมาเองแล้วก็พิจารณา ร่างกายแล้วมันก็ไม่ให้พิจารณาแล้วถ้ามันรับพิจารณาขาดจากกายแล้วพอจะพิจารณาอีกทำมันว่าเลยว่าเจ้ากินอิ่มในเรื่องของความตายจะท้องจะแตกแล้วเจ้าจะพิจารณาอีกสักคำนึงได้แล้วว่าแล้วมันให้พิจารณาแล้วมันพอคิดปุ๊บมันดับพร้อมคิดปุ๊บดับพร้อมคิดปุ๊บดับพร้อมก็เห็นเกิดดับพร้อมกันไปเลยว่างเปล่าไปเลยไม่สามารถพิจารณาได้อีกแล้วโลกธาตุมันก็หยุดไปเอง แล้วระเบิดโลกธาตุไป แล้วที่หลวงปู่หลวงตามหาบัวท่านเขียนไว้ในหนังสือหลวงปู่มั่นระเบิดโลกธาตุสุดท้ายที่มันโลกธาตุหยุดแล้วมันก็ตอนนี้แสงสีทองคำพุ่งคือตื่นท้องฟ้าเสียงเทพเทวดานุโมทนาสาธุการทุกชั้นฟ้าก็หึมหมด ก็หึมเสียงเครื่องสายบรรเลงกลิ่นหอมอบอวลทั้งจักรวาลเครื่องสายบรรเลงดังหึมทั้งจักรวาลเสียงสวดชยันโตโพธิยาโมเลตักกยานังนันติวัตโนดังก็หึมไปทั้งจักรวาลเลยคือก้องกัมปนาทไปหมด ทุกอย่างเสียงโมทนาการเทพเทวดาโปรย เข้าพลอยเครื่องหอมทั้งหลาย เนี่ยเสียงกองดังดึงดึงดึง อยู่บนสวรรค์นะมันจะดังขึ้นมาโดยไม่ต้องมีคนตี ในพระไตรปิฎกก็มีว่ากองนี้จะดังเพราะเหตุใดบ้าง มันก็จะเป็นของมันเองหมดเนี่ยไม่ใช่เราไปปรุงแต่งมันเป็นหรอก ทำไอ้ก็จะมีเป็นไอ้พวกนี้ก็จะมารองรับ ธรรมที่เกิดขึ้น ที่เป็นจริงแต่พวกที่มโนเอามันไม่มีอะไรเงียบเชียบอย่างเดียว เงียบฉี่เลยพวกนั้นมโนว่าว่างจนถึงนิพพานแล้วพวกนี้เงียบฉี่มากเลย แต่ถ้ามันมีเป็นธรรมที่แท้จริงโอ้ยโลกธาตุภายในภายนอกเทพเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์อยู่ไม่น่าคุณเป็นคนทานสรรพสัตว์อยู่ไม่สุขเลย มันระเบิดโลกธาตุอยู่ไม่สุขเลยเรียกว่าอาจร้อนไปหมดแล้วพระอินทร์พระพรหมอะไรอยู่ไม่สุขหรอกหายตัวแวบเดียวลงมาหมดเลย ลงมากราบหมดที่ว่า หลวงปู่ ตอนที่ หลวงปู่มั่นพุทธโตจะบรรลุธรรมที่ ถ้ำ ดอกคำอ่ะ แล้วก็หลวงปู่ชอบฐานะสโมแม่ครูอาจารย์ที่เป็นมีอภิญญาญาณที่คมมากท่านนั่งสมาธิอยู่ที่กุฏิห่างๆไป กำลังจิตสว่างสวัยนั่งสมาธิอยู่จิตสว่างสวัยมากเลยเสียงระเบิดบึ้มเหมือนนั้นแหละสมาธิที่สว่างสวัยดับบึ้บไปเลยอ้าวท่านว่า เราทำ ผิดศีลอะไรมาทำไมสมาธิที่สว่างสวัยดับบึ้บไป ก็เลยพิจารณาแล้วก็ไม่มีอะไรผิดศีลเพราะว่าพระป่าเนี่ยผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยเวลาถ้ามันเกิดอะไรที่ผิดปกติจะต้องมาพิจารณาศีลก่อน ว่าเราทำอะไรผิดศีลบ้าง เห็นว่าไม่มีอะไรที่ผิดศีลก็ ก็ทำไมจะเกิดแบบนี้ได้ทั้งที่ มันสว่างสวายแล้วมันดับบึ๊บไปเลย ก็ พิจารณาขยายออกไปจึงไปเห็นว่าโอ้เทพเทวดาที่เป็นใหญ่ทั้งเป็นใหญ่เป็นน้อยอะไรต่างๆเนี่ยเทวดาเล็กเทวดาใหญ่เต็มไปหมดเลยห้อมล้อมหลวงปู่มั่นเลยโต ตอนเช้าหลวงปู่มั่นรู้ว่า หลวงปู่ชอบรู้แล้ว ก็เลยบอกเมื่อคืนเห็นอะไรมั่งล่ะ หลวงปู่ชอบเลยเล่าให้ฟัง ว่าเมื่อคืนเห็นอย่างเงี้ยหลวงปู่มั่นก็บอกว่าเรานิพพานแล้วนั่นแหละหลวงปู่ชอบร้องไห้โฮเลย ร้องไห้เลย หลวงปู่มั่นว่าอะไรวะ เราบอกแค่นี้ร้องไห้ถึงขนาดนี้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์นิพพานแล้วหนีผมไปแล้วผมยังไม่นิพพานเลยผมยังไม่นิพพานร้องไห้อยู่นั่นแหละหลวงปู่ชอบ มันต้องมีไอ้ธรรมเข้ามารองรับความที่นิพพานแล้วที่ในแต่ละขั้นตอนแล้วถ้าจะต่อไปฌานเป็นอรูปฌานอีกสี่ อากาสานะอรูปฌานถ้าเป็นฌานสี่เป็นรูปฌานก็วิตกวิจารปิติสุขอุเบกขาหรือเอกคตาจิตพออรูปฌานก็ต่อไปอีกสี่คืออากาศไปเลยเข้าเป็นอากาศว่างเปล่าที่เราก็เห็นอากาศในตัวเราอยู่แล้ว ก็อากาสานัญจยนะแล้วก็วิญญาณัญจยนะเห็นจิตเกิดดับมันแสงหิ่งห้อยมันตอบน้ำมันพยับแดด แล้วก็ไปถึงพอเห็นจิตเกิดดับหมดสิ้นยึดถือกายและจิตก็ไปสู่ความว่าง เป็น อากินจัญญายตนะว่างเปล่าไปหมดไม่มีกายและจิตแล้วก็อธิษฐานจิตอยู่ใน ฌาน แต่เราก็รู้ทั้งหมดมันเป็นฌาน และสุดท้ายก็ หยุดโลกธาตุภายในภายนอก มันอยู่ของมันเองที่ยึดมั่นถือมั่น อันนั้นพวกที่มาอย่างเงี้ยมันนิพพานง่ายมันเดินทางมาในสายเจโตเต็มรูป นิพพานง่าย
เจ้าค่ะก็เหมือนตอนที่พิจารณาเวลามันจะพิจารณามันจะดึงของมันไปเองอะเจ้าค่ะหลวงตา เหมือนอย่างพิจารณาตอนปกติเราจะแบบแล่เนื้อออกเนี้ยแต่มันแบบมันจะให้จ่อมันแล่แล้วก็ให้แยกเอ็นแยกอะไรแยกเนื้อออกจากกันให้ชัดๆอะไรเงี้ยก็เหมือนตอนนี้มันพอพิจารณากระดูกมันจะพยายามให้แยกกระดูกให้ออกเป็นแบบท่อนย่อยๆๆที่200กว่าท่อนเงี้ย มันก็เลย <laughs> ยังดูไม่ชัดแต่ว่ามันเหมือนกับ ให้แยกอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
แยกต้องกระดูกเห็นกระดูกท่อนๆต้องแยกออกนะแยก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 จนเป็นจนกระทั่งเป็นขี้ผงธุลี
เจ้าค่ะ
เอาไฟเผาก็ได้ ให้เป็นขี้เถ้ากระดูกมาเลย
ใช่เพราะตอนแรกหนูจะเผาแบบเป็นทั้งโครงเลยว่าเขาบอกให้แยกออกเป็นชิ้นย่อยๆย่อยๆก่อน
แยกย่อยแล้วก็ต้องเป็นย่อยๆมันยังไม่เป็นขี้เถ้าธุลีก็ต้อง
ก็ต้องเผา
ให้เป็นขี้เถ้าธุลี
เจ้าค่ะ
ตอนนั้นตอนที่หลวงตากำลังพิจารณาอยู่มันเอาไฟเผาไม่ได้อย่างใจสักทีมันก่อไฟไม่ติดไม่รู้เป็นอะไร จะก่อไฟเอาเผากระดูกในจิตเนี่ย ให้ไฟมันลุกติดกระดูกให้ไหม้เป็นขี้เถ้าธุลีมันไม่ไหม้สักทีพอดีอ่ะกำลังพิจารณาอยู่เขามีรถบดถนนมาทำถนนหน้าบ้านพอดีเลยกระทึกน้อมเพราะว่า มันเชี่ยวชาญเรื่องกสิณดินน้ำลมไฟในร่างกายอยู่แล้วแหละ กสิณสีกสิณต่างๆเนี่ยเราก็นึกน้อมเอารถบดถนนเนี่ยมาทับกระดูกเราทับไปทับมาทับไปทับมาหลายรอบกระดูกมันเลยกลายเป็นขี้ผงไปเลย แล้วก็เอาไปลอยน้ำทิ้งลอยอากาศทิ้งหายไปหมดนะ แล้วแต่เราเทคนิคของเราอ่ะเราชำนาญเชี่ยวชาญยังไงก็ทำ แต่ไม่มีใครมาบอกหรอกว่าในตำราไม่มีหรอกเอารถบดถนนมาบด
ไม่มันเหมือนพอได้จังหวะ
มันก็จะเป็นความฉลาดของเจ้าตัวไป
เจ้าค่ะมันจะประมวลของมันเองว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ต้องแยกอย่างนี้อะไรเงี้ยมันจะหยิบ
ใช่เพราะว่าตอนที่เราเดินเดินเดินพิจารณาอยู่ทั้งวันทั้งคืนเนี่ยรถบดถนนก็เราทำงานอยู่เนี่ย เหมือนกับมันรู้ในจิตเองว่าก็เอารถบดถนนเนี่ยมาบดเลยพิจารณาก่อไฟไม่ติดไหวเผากระดูกตัวเองไม่ติดกันรถบดถนนก็เราบดอยู่ก็เอาบดรถบดถนนนั้นมาบดกระดูกแล้วก็ก็นึกน้อมปุ๊บรถบดถนนก็มาบดเลย มาบดกระดูกบดไปบดมาบดไปบดมาเป็นขี้ผงธุลีไปแล้วแต่ว่าตอนนั้นมันไม่ทำอะไรบางทีก็ให้เอาขวานมาฟันกระดูกเพื่อให้เห็นเยื่อในกระดูกหรือไขมันในกระดูกเลือดในกระดูกพอผ่ากระดูกเราออกเห็นไขมันในกระดูกเลือดในกระดูกอะไรมันก็เลย อ้าวมันเห็นละเอียดเข้าไปอีกตอนแรกเห็นกระดูกเป็นท่อนๆเราว่ามันก็ ที่สุดแล้วโอ้พอผ่ากระดูกเข้าไปเห็นเลือดในกระดูกไขมันในกระดูกเส้นในกระดูกมันยิ่งโอ้โหจิตมันยิ่งละเอียดเข้าไปอีกถ้าเห็นกายละเอียดเนี่ยจิตก็เห็นละเอียดเข้าไปอีกจิตก็รู้เลยว่าจิตมันในการรู้การเห็นเนี่ยมันละเอียดสุดๆเลย มันเห็นเข้าไปอีก เพราะว่าขนาดกระดูกนะเราว่าชัดแล้วพอกระดูกแหลกไปหมดเนี่ย ผ่าเข้าไปจนเห็นเลือดในกระดูกเนื้อเยื่อในกระดูกเห็นเส้นในกระดูกโอ้โหมันเห็นแม้ทั้ง เป็นเหมือนกับปรมาณูเลยโอ้โหมันรู้เลยว่าจิตนี่มันละเอียดจนเหมือนกับกล้องจุลทรรศน์ที่มีกำลังของเลนเนี่ยสูงมากเลย ตอนนี้เวลาไปม้างกายคนอื่นนะ มันทะลุไปหมดนะทำไมพวกแผ่นดินภูเขาอะไรเนี่ยมองทะลุหมดนะพวกนี้มันเพราะว่าเลนมันละเอียดมาก เลนของเหมือนกับจิตมันเลนละเอียดจนจิตมันละเอียดถึงขั้นที่สุดมองทะลุจักรวาล มองทะลุโลกทั้งสามได้ มันละเอียดมากๆแบบนั้นเลยเนาะ
เหมือนกับพอมันซูมทะลุเข้าไปถึงข้างในเนี่ยมันก็เป็นจุดเดียวกันก็คือสุญญตาทั้งหมด
ใช่ใช่เราก็จะเห็นว่าดูไปอีกไอ้ในจุดน่ะดูเข้าไปในจุดอีก มันเห็นเซลล์ในร่างกายเราเนี่ยเข้าไปจนถึงนิวเคลียส นิวเคลียสเห็นอะตอมในอะตอมไปก็ทะลุอะตอมเข้าไปอีกเห็นนิวเคลียสทะลุนิวเคลียสเข้าไปอีก เนี่ยมันทะลุไปต้องเห็นที่จริงไม่ใช่มโน
เจ้าค่ะ
มาซูมมันจนกระทั่งทะลุนิวเคลียสทะลุไอ้นิวเคลียสเข้าไปเห็นความว่างภายในอ้าวมีแต่ความว่างในความว่างก็เห็นสุดท้ายก็ไปเห็นจิตเป็นแค่พลังงาน เป็นแค่คลื่นพลังงานเป็นประจุไฟฟ้าเป็นอิเล็กตรอนนิวตรอน เป็นคลื่นพลังงานไฟฟ้าคลื่นพลังงานแม่เหล็กอยู่ในความว่างแค่นั้นเองอ่ะอ้าว มันไม่ได้เป็นตัวตนอย่างที่เราคิดนี่
จะให้ละเอียดมากขึ้นเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างเงี้ยเวลามันซูมร่างกายซูมอย่างอื่นซูมแผ่นดินซูม ต้นไม้ภูเขาซูม มันเสี้ยววินาทีเดียวมันซูมทะลุหมดเลยมองเห็นหมด มันจะละเอียดนะอันเนี้ยที่หลวงปู่มั่นพระเลโตท่านส่งกระแสเสียงมาว่า ท่านพรหมท่านอย่าเพิ่งนิพพานตอนนี้ ให้เนี่ยซูมร่างกายตัวเองให้ละเอียดละเอียดมันจะมีเจโต ปริยญาณแล้วมีปฏิสัมภิจะเชี่ยวชาญแตกฉานในปฏิสัมภิทาญาณ เพราะว่าพอมันรู้คนอื่นปุ๊บมันมองคนอื่นทะลุหมดนะรู้จิตรู้บุญบาปกรรมดีกรรมชั่วรู้ระลึกชาติได้มันก็จะรู้เป็นปฏิสัมภิทาญาณเชี่ยวชาญแตกฉานหมด รู้กรรม กรรมในอดีตส่งผลในปัจจุบันรู้กรรมในปัจจุบันที่เขาจะเป็นไปในอนาคตรู้ระลึกชาติได้ ของตนเองและผู้อื่นแค่เสี้ยววินาทีเดียวระลึกชาติได้แต่ไม่รู้กี่ร้อยกี่ล้าน ล้านชาติ ว่าชาตินู้นเกิดเป็นนี้งี้มีพี่น้องอย่างงี้มีพ่อแม่อย่างงี้แล้วก็ตายมาแล้วมาเกิดเป็นงี้งี้ เร็วมากเลยเพียงแค่เสี้ยววินาทีเดียว มันทะลุไปถึงนู้นทีทะลุไปไกลมาก ถ้าคนเก่งๆทะลุไปจนถึงทะลุเข้าไปไกลเข้าไปถึง รู้กรรมดีและกรรมชั่วที่อธิษฐานจิตมาเข้าไปตรงนู่นทะลุไป จะละเอียดมากนี่มันอยู่กำลังของจิตที่ฝึกฝน แต่อย่างที่พระมาเป็นโตท่านบอกกับหลวงปู่หลุยว่ามันเพื่อประโยชน์ผู้อื่นก็ ให้เลื่อนไปอีก อย่าเพิ่งนิพพานตอนนี้เพราะมันต้องไปเสียเวลาที่จะซูม ศึกษารายละเอียดอีกต้องเสียเวลาไปอีก แต่มันได้ประโยชน์พอนิพพานด้วยแล้วก็ได้ประโยชน์ด้วย
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ